พี่น้องเอ้ย ดูมาขุดมันเทียนวันนี้ ดูหัวมันเทียนฉันนี่ นี่ อู้ สุดยอด สุดยอดเลย นี่ผลงานวันนี้จ้า มาแป๊บเดียวเพราะว่าไม่ได้ห่อข้าวมา คนอ้วนหิวข้าวแล้ว สุดยอดเลย เดี๋ยววันหลังมาใหม่เนาะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ผลงาน number one <laughs> สุดยอด มาสองคนกะ มาสองคนกะอา นี่ค่ะ หัวมันเทียน มันเทียนหรือว่ามันนกเนาะค่ะเนาะ ไม่ได้ถ่ายตอนขุดให้ดูดอก ถ่ายเอาตอนได้แล้วเนาะ เพราะว่าไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาค่ะ เดี๋ยววันหลังจะถ่ายตอนขุดตอนเครือให้ดูเด้อค่ะเด้อ
ตะแคง ตะแคงมา
ฮะ
ตะแคงคุมันหน่อยนึง
นี่ นี่ค่ะ เดี๋ยววันหลังจะถ่ายเอาเครือ เอาตอนขุดให้ดูเนาะค่ะเนาะ วันนี้ถ่ายเอาตอนได้หัวแล้ว <laughs> สุดยอดค่ะ สุดยอดเลย เหนื่อยแต่คุ้มค่ะ